เหลืออีกนิดเดียวทุกท่าน ใกล้จะได้โครงฝั่งนี้แล้ว มา บัดนี้ เชื่อมโครงฝั่งนี้ได้บัดนี้ได้ ยับนั่งร้านเข้าไปคือเก่า
เอายาวกว่านี้ตอก
ยับได้ ยับนั่งร้านเข้าไป ยับนั่งร้านเข้าไป มิดจิลี เดี๋ยวยับเอง
สิเชื่อมผมเรื่องหัวเดินบ่ย่านฟ้า
อยู่ใต้ฟ้าอย่าย่านฟ้า
โอ้ บ่ได้แล้ว
อย่าไปกลัวเขาว่า
อ่ะ เอาหัวเชื่อมมาซะก่อน เอาหัวเชื่อมมามึงดู
หัวเชื่อม
เออ มาบัดนี้
โอ้ ไปสูงเลย มันบ่แม่นบ่นี่
พอดีแล้วบ่
นี่ละเป๊ะ กลางเส้นบ่รู้ว่าจังได๋นี่
กลางเส้น ไงจ๊ะ โอเค ช่างมัน เดี๋ยวค่อยตีเอา ข้างล่าง ปล่อยเลย เอาเนี่ยมาห้องนี่ เคลื่อนแล้ว
ไปเป็นลูกเป็นเมียใส่คิ้วตายถึง โอ้ย ตื่นมาหนึ่งกินข้าวแล้วไปดำนาเลยเนาะ อันนี้ตื่นแล้วไปดำนาแล้วกลับมาแล้วมันกินเวลาได้นะ
บ่ดำนาไม่กินข้าวได้กิน ต้องดำนาก่อนกินข้าวตัว
เออ กินข้าวแล้วก็ไปด ไปกินเด้อนะ มันบ่บินหนีหรอก ใส่กิ้วแล้วไปเป็นเมียเลย
ตัวนั้นคือลอยดีแต่ว่า
ก็แล้วมันน่าจะเล็กอยู่นะ หิวจนไส้กิ้วอดเอา
บ่มีข้าวเจ้านะขอเขากินได้ก็ได้เหรอทำไมได้ อยู่บ้านมันมีข้าวกิน
เที่ยงเที่ยงก็ยังไม่ได้หนึ่งเขาอยู่จะไปกินเวลาได้บ่ายโมง
ตายไม่ได้
ตายเลยผู้หิวเขาเลย มาแทนที่จะได้กินเขาเลย
มันต้องยิงเขาตี 3
มาหอดยังที่หนึ่งเขาอยู่
ใจเขาแล้วก็ลงไหหน้าเลย
เออ
ตายตายผู้นี้แบบนี้ตายยังเกลียด
บ่ก็เอาเขาไปหนึ่งอยู่ให้หน้าผม
มึงใครล่ะกูเดียว
เฮ็ดเทียงหน้าก็บ่เฮ็ดบาดนี่เอามาดามไปสิได้เตอรี่ใช่บาดนี่ ที่พุ่มไม้หั่นบ่
ไม่ใช่ ผมไม่กับพวกนี้อะ
เทียงหน้าก็บ่เฮ็ดได้บาดนี่เอ้ย
เตียงหน้าก็บ่มี
บ่ คนหายังเทียงหน้าเขา
หน้าคือมือบ่ค่อยมีเสียงดอกผู้ใดกัน
เอ อย่างหน่อยก็เฮ็ด
หมดแล้วมัน
บ่อย่างหน่อยก็เฮ็ดน้อยๆนะ
ว่าอย่างนี้
อึดแต่อยากหน้าเจ้าหั่นนี่
โอ้ไปเท่าไหร่
โอ้ยบ่ได้ไปหามาดามแล้วเอาไป
เอาหยัง
เอาไม่เฮ็ดเทียงหน้า เอาไม่ไผ่เฮ็ดเทียงหน้า
มึงไปกับเสียงไป
โอ้
ตัวน้อยๆเนาะแล้ว
บอกมาได้จังได๋มันบ่มีใหม่วะ
นะเอามา
มึงก็ไปเห็นเขา
ฮะ
วันพวกที่อยู่ไป
เอาเล็ก
ไปมาสแต็กเลยยังอยู่
ไปกันนี่
อยู่โพธิเขามึงไงเนี่ยเทียงหน้าเขาได้
ไปไหน
นี่แหละโพธิ
มีพ่อมา
เออ อยู่หน้าโพธิก็มีได้
ว่ามึงขึ้นไปเลย
มาเดียวเดียว
ขึ้นไปเลย
เออ
ให้เป็นคนหวาน
ใกล้กับว่านบ่
โอเคแล้วบอกตรงนั้นนะ
ไปเห็นเขาเลย กูเห็นแล้วแล้วมึงใส่ของจ้ะ เออมึงกูเห็นแล้วมึงกินของ กูถาม
ไป
ไม่คนหนึ่ง
เอาค้อนตีมองดู
มันเข้าเป็นน้ำตาประจำอยู่
โอ้ยทีมงานเราในหัว เต็มที่เลย
หมดเลย ว่าถามเจอ
จะได้หมดครับ
เอาไปที่ว่าจะเป็นไป มาป่าเลย
เอามาได้บ่
คือว่า ป่าเราว่าไปไหน มันเป็นผู้ขาเอง
แล้วเราก็ต้องเลยเนาะ
โมเมนต์นั่นแหละนั่นคือว่าที่รู้
เฮ้ย โอ้ยร้อยอยู่ ต่อมาเนาะ
โอ้ยโตมากเลย
มา
เรื่องมันเรื่อง ตัวไปแล้วมันปลาตรงนี้
เรื่องเนาะ
ยานไปน้ำน้ำไหล
เอาปลาเขาก็อยู่ เรื่องว่านะ จะไปลำบากกินมาเนี่ยเนาะ สายเดียวกันป่าด้วย
บ้าเลย
เจ๋แล้วหัว ขนาดนอนยังหัวเนาะ
นี่ก็เจ๊ชื่อเนี่ยว่า แดง
เลือกเอาเลย มือหาเห็นหมดเลย หาเห็นคนตก ออกได้บาทเลย
ลืมไป
คนตกที่มันออกเลย
เอายับน้องร้านออก
เอานางล้านออกไอ้ปุ้ย
มันขับสายไฟแล้วมึงจอดงูเขียวไอ้ตรงนั้น
อย่าออกไปพูดเลย
รอได้บาท
ไปอย่าไปพูดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย นี่ละนี่ละ เอาเลยละ เออ
เดี๋ยวเราสิยึดมันอยู่
มีเล็กอยู่เนาะ
ฝนตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ เออ